ถึงเราจะไม่ได้เป็น เอ็ม ยู แต่เราเป็น เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสอง นะคะ
ค่ะ แอนนาไทยแลนด์ค่ะ
ไม่มีแล้วความเศร้านะคะ ก็เลยแซวพี่ๆแฟนนางงามว่า move on กันได้แล้วนะทุกคน เพราะว่าบนเวทีและการเก็บตัวทำดีที่สุดทุกวันค่ะ ไม่มีอะไรให้ต้องเสียใจเลย ตำแหน่งไม่ไม่นานแต่ตำนานตลอดไปนะคะ เรียกว่าเป็นการปิดจบเส้นทาง Universe ของแอนนาเสืองามเอี่ยมอย่างสวยงามค่ะ แม้เธอจะไปไม่ถึงการเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย แต่ว่ามีรางวัลพิเศษ แล้วก็ยังมีกระแสไวรัลนะคะ ของชุดราตรีฝากระป๋อง สื่อต่างประเทศให้ความสนใจเยอะมากค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะ story ของตัวแอนนา แต่ว่าเธอยังได้สื่อสารเรื่องขยะ และการเห็นคุณค่าของสิ่งที่คนมองข้าม รางวัลพิเศษค่ะ Social Impact Wave Award ที่มอบให้กับนางงามที่เป็นผู้นำเปลี่ยนแปลงสังคม แอนนาเสือได้รับเงินรางวัลด้วยนะคะ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐทีเดียว เธอ plan จะนำไปช่วยเหลือโครงการต่างๆ เกี่ยวกับเด็กและการศึกษาค่ะ
ก็มีหลายโครงการเลยที่นามองไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Saturday School ค่ะ โครงการเกี่ยวกับการศึกษา หรือว่าเครือข่ายซอโซอาสาที่แอนนามีโอกาสได้ไปหาน้องๆ ตั้งแต่ก่อนประกวด Miss Universe Thailand เลย ก็น้องๆทุกคนก็รอการแบ่งปันนะคะ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือทุกๆ โครงการที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา แล้วก็ปัญหาสังคมด้วย มันก็มีบ้างว่าแบบเราพลาดตรงไหน แต่แต่สำหรับแอนนาแอนนาคิดว่าที่ผ่านมาแอนนาเต็มที่จริงๆ อยากจะส่งพลังไปให้ทุกคนเลยนะคะแอนนาเชื่อว่าทุกคนก็จะมีเส้นทางเป็นของตัวเอง แล้วก็กำลังสู้อยู่ในเรื่องราวของตัวเองค่ะ อยากจะบอกว่าขอเป็นกำลังใจทุกคนเลยแอนนารู้ว่าการสู้เพื่อเส้นทางตัวเองมันเหนื่อยขนาดไหน แต่อย่าบอกว่าอย่ายอมแพ้ค่ะ สู้ต่อไป แม้ว่าวันนี้แอนนาจะไม่ประสบความสำเร็จแต่แอนนารู้สึกภูมิใจในตัวเอง เราล้มได้แต่มันเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ข้างหน้าของแอนนาแอนนาได้เรียนรู้มากขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางอื่นมากขึ้น อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ อย่ายอมแพ้นะคะ อยากขอบ
สิ่งที่อยากทำเป็นอย่างแรกหลังกลับถึงเมืองไทย คืออยากจะกลับมาเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เป็นแรงกำลังใจสำคัญที่สุดในการประกวดครั้งนี้ อย่างที่สองแอนนาบอกว่าขอเวลาตัวเองให้สนุกหน่อย อยากจะไปปลดปล่อยนะคะ ไปปาร์ตี้ไปเต้น ก็บอกพี่ๆแฟนนางงามว่าเจอกันได้นะ เธอบอกสถานที่มาแล้วว่าอยากจะไปที่ไหนนะคะ ก่อนที่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ Miss Universe Thailand อย่างเต็มที่จนครบวาระค่ะ งานในไทยนี่ว่าพร้อมแล้วนะคะ งานในต่างประเทศทยอยติดต่อเข้ามาแล้ว แม่ปุ้ย ที พี เอ็น เมื่อวานนี้ในวงแถลงข่าวก็บอกว่า ตอนนี้สื่อต่างชาติค่ะ รู้จักแอนนาเสือจากกระแสชุดราตรี Miss Universe เนี่ยแหละ เดือนพฤษภาคมนะคะ แอนนาเตรียมบินกลับไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ไปที่รัฐมินเนโซตาเพื่อที่จะร่วมงานสงกรานต์ของชุมชนคนไทยที่นั่น แล้วก็ยังมีคิวพบกับวุฒิสมาชิกประจำรัฐมินเนโซตาด้วยนะคะ